เธอว่า คุณคือลีน่าหรือเปล่า แต่เธอไม่ได้ตอบดวงตาของลีน่าสะท้อนแสงเหมือนสิ่งมีชีวิตจาก The Chimera ดวงตาของลีน่าเป็นประกายระยิบระยับเหมือนกับสิ่งมีชีวิตใน The Chimera เป็นสัญญาณว่าเธออาจไม่ใช่ลีน่าคนเดิมหรืออาจได้รับการเปลี่ยนแปลงระดับ DNA ทฤษฎีเกี่ยวกับตอนจบ 3 ทฤษฎีหลัก 1. ลีน่าตัวจริงรอดชีวิตแต่ DNA เปลี่ยนไปลีน่าที่ออกมาคือ ตัวจริง แต่ร่างกายของเธอได้รับการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์เธอไม่ใช่มนุษย์ 100%อีกต่อไป The Chimera อาจยังมีอยู่ในร่างกายของเธอและอาจแพร่กระจายออกไป 2. ลีน่าตัวจริงตายไปแล้วสิ่งที่ออกมาคือโคลนลีน่าที่รอดออกมาเป็นโคลนที่เกิดขึ้นจาก The Chimera เธอคิดว่าเธอเป็นลีน่าแต่จริงๆแล้วเธอเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ที่เกิดจาก The Chimera นี่หมายถึง The Chimera ยังมีอยู่และอาจไม่เคยหายไปเลย 3. The Chimera ถูกทำลายแล้วแต่ผลกระทบยังอยู่ แม้ The Chimera จะหายไปแต่การเปลี่ยนแปลงที่มันก่อขึ้นยังคงอยู่ในร่างของลีน่า เธอและเคนอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ ที่โลกภายนอกยังไม่รู้ตัว ถ้าคุณถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดทั้งร่างกายและจิตใจคุณยังเป็นคุณอยู่หรือเปล่า